Big role, Jim.
That is a lot to overcome without both starting defensive ends. And meanwhile, the Chargers won the toss
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ True Visions และ True Sport เสนอ การถ่ายทอดสดอเมริกัน
and elect to put their defense on the field first.
ฟุตบอล NFL ครับ ไปกันที่ SoFi Stadium LA Chargers พบกับ
Chargers 1-0 with the win at Washington, and the Cowboys, as Tony, you emphasized, coming off the loss in the opening game to the entire season for the league.
Dallas Cowboys เกมวันนี้มีผมยานินช ลายนวินและ คุณธนพลทรัพย์กนนท์ รับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
โค้ชทีมบุกเป็นคนเรียกแผนนะฮะ วิ่งครับพอลลาด touchdown
Drive นี้ จบด้วยสกอร์เป็น touchdown เลยนะครับ ใช้เวลาไปเกือบ 7 นาทีฮะ ถือว่าเป็น drive เปิดตัวที่
เสียงโห่ดังมาก 46 หลาครับ เข้า
เสีย intercept ไป คาวบอยเสีย 3 แต้มนะครับใน drive นี้
วิ่งสีเจาะเข้าไป touchdown
เช็คแผนน่าจะเช็คจากขว้างมาเป็นวิ่งเลยครับ เพราะว่าเห็นช่องตรงกลางเนี่ย มีช่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายซีกวิ่งเข้าทำทัชดาวน์ได้สำเร็จ
ระเบิดขว้างมาด้านข้างคาวบอยมาแล้ว2ตัวอ้าวแต่หลบได้ครับไมค์วิลเลียมแล้วพุ่งเข้าไป touchdown โอ้โห สุดยอดครับ play นี้ไมค์วิลเลียมส์
ลูกนี้จริงๆแล้วขว้างสูงไปนิดนึงนะครับ คือทำให้วิลเลียมต้องตั้งจังหวะนิดนึง แต่ว่า tackle ไม่ดีขว้างสูงไปนิดหนึ่ง แต่ว่านี่ครับ tackle วืด ตัวที่2ก็เอาไม่อยู่
แล้วเหาะเข้า end zone เลยครับ
เท้าอยู่ในสนามนะครับ ไม่มีปัญหาทัชดาวน์นี้
ได้ touchdown 2 สัปดาห์ติดต่อกันเลยนะครับไมค์วิลเลียมส์ครับ32 หลา ลูกนี้เข้าครับ
ตีเสมอแล้วครับ ลูกนี้ตอนแรกออกจากเท้าไปเนี่ยเหมือนจะ ออกขวานะครับ มันฮุกกลับเข้ามาพอดี
สวยครับ ก็คาวบอยนี่หลังจากที่แต้มบอร์ดมา2 quarter นะครับ มาได้ field goal ขึ้นนำครับ 17-14 เตะลูกนี้โอ้โหบานครับเอาเข้า
อ้าว โอ้โห มองมุมนี้นึกว่าออก
ดูดีครับ
สบายครับ
ดูดีเข้าครับ
เรียบร้อย โอ้
นี่แหละครับเกรกเดอะเลกครับโอ้โห
โอ้ ป๋าได้เฮครับ เจอรี่โจนส์ แดกนี่เหมือนกับหน้าตานี่โล่งเลย รอดไปครับ
นัดแรกคาวบอยใจสลายเพราะโดน field goal ช่วงนาทีสุดท้าย วันนี้มาได้เฮเพราะได้ field goal นาทีสุดท้ายบ้างครับ